สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ วันนี้เราพามาส่องต้นกล้ากะหล่ำปีอีกแล้วครับ เป็นถาดสองร้อยหลุมนะครับผมชุดนี้หมื่นต้นนะครับ นะ ต้นกล้ากันนะครับ อายุยี่สิบ วัน เปิดน้ำบ่ เปิดเลยครับเปิดเลย เปิดน้ำ นะครับผม ก็ชุดนี้หนึ่งหมื่นต้นนะครับเนาะ จะส่งถึงสวนพร้อมปลูกนะครับ วันนี้เรามาส่งที่บ้านกุดโง้งนะครับ ตำบลน่าจะตำบลวังไทรอำเภอปากช่องนี่แหละครับ จังหวัดนครราชสีมาครับผม ก็จะเป็นรูปแบบการปลูกโดยใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ ระหว่างร่องก็ประมาณสักโอ้กี่เมตรเนาะนี่ ห้าถึงหกเมตรนะครับ ใช้ระยะปลูกสามสิบห้าเซนนะครับ อ่ะสี่สิบเซนนะครับผม โดยประมาณนะกะกะเอานะครับ อ่ะนี่นะครับแปลงปลูก ก็ฝากถึงเกษตรกรที่อยากจะเพาะกล้านะครับติดต่อทีมงานกล้าเกษตร สี่สิบเจ็ดได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง แปด เก้า นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม